บินมา มาสามลำเลย เครื่องบินมาแล้วนี่ เครื่องบินก็ขึ้นนี่เครื่องบินก็ลง
มันใช้เวลาระยะทางเป็นกิโลเลยนะของเราเยอะเลยเนี่ย
อ๋อเป็นกิโลเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเครื่องบิน มาแล้วเครื่องบิน เครื่องบินมา
ใช้ ที่แน่ แหล่ง ใจ มาจากแหล่งมรดกโลกเท่านั้นที่จะเสิร์ฟคุณในวันที่เก้า
ไม่ต้องนั่งก็ได้ลูกเพราะว่าเดี๋ยว
ไป
เดือนเก้านี้ค่ะ
เออเลือดขาว
เออจังหวะมันลงพอดีแหละสวยเลย
เลือดขาวเบาเล็กเบาเบา
ไปอีกไปอีก
เออเออแถบนี้ ชัด เอาเอาเบาเบา เนี่ยแหละโอเค
มาอีกลำแล้ว
เออใช่ใช่
โอ้มันมามันมาตลอดแหละมันมาตลอดแหละ
ต้องรีบวันนี้เราสบายสบาย
เอาไปที่บังต้นไม้หน่อยลูกไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย ให้แม่ก็ได้บังร่มมา เอาพอพอพอนี่แหละเออไป
นี่มาตรงนี้ดิ มาดูกันทุกคน อู้ มาอีกลำแล้ว
ฮะ เออใช่ เนี่ยดูไปตรงนี้เหอะ
อืมเครื่องบิน
ไม่ดับเลย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เย้เครื่องบินมาแล้วลงมาแล้วไม่ไม่รู้จะเห็นไหมอ่ะ แถวๆนี้ อืมเขาลงมาใกล้เราแล้ว มาแล้ว มาแล้วเย้ มาจากฟิลิปปินส์ เครื่องบินฟิลิปปินส์ ฮะ เครื่องบินรุ่นฟิลิปปินส์มั้ง น่าทุกคนเครื่องบินน่าจะขึ้นไม่ขึ้น น่าจะไม่ขึ้น มาอีกลำแล้ว มาอีกลำแล้วอ่ะ เครื่องบินมาสองลำติดเลย เครื่องบินในนี้ถือว่าเยอะมากน่าจะเป็นพันๆลำเลยน่าจะประมาณร้อยลำ เพราะว่าจากนี่ ยาวไปถึงปลายสนามบินก็อีกประมาณ สิบเจ็ดกิโล บ๊ายบาย